การเชื่อมประพจน์ด้วยตัวเชื่อมหรือนะคะ ตัวนี้จะให้นักเรียนพิจารณาข้อความหนึ่ง ข้อความนั้นก็คือ ครูให้รางวัลนักเรียนที่เรียนดี หรือช่วยกิจกรรมของโรงเรียน ซึ่งถ้าเกิดว่าถ้านักเรียนอยากได้รางวัลนี้ นักเรียนจะต้องเรียนดี หรือช่วยกิจกรรมของโรงเรียนถูกไหม ก็คือถ้านักเรียนได้เรียนดีอย่างเดียว นักเรียนก็จะได้รางวัล หรือนักเรียนช่วยกิจกรรมของโรงเรียนก็จะได้รางวัลเช่นกัน เพราะว่าเขาต้องการกรณีใดกรณีหนึ่ง ดังนั้นคำว่าหรือในทางตรรกศาสตร์นี้ก็จะอิงตามความหมายตัวนี้เลยก็ได้ ก็คือ 1 นักเรียนต้องเรียนดี 2 หรือ 2 นักเรียนจะช่วยกิจกรรมของโรงเรียนเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือเป็นทั้งสองอย่างก็ได้ เพราะว่านักเรียนอาจจะทั้งเรียนดีและช่วยกิจกรรมของโรงเรียนไปเลย อันนั้นก็จะเป็น2อย่าง ดังนั้นความหมายของคำว่าหรือหมายถึงอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือทั้งสองอย่างด้วยกันเลย ทีนี้ครูจะให้นักเรียนดูตัวอย่างแรก ตัวอย่างแรกตัวนี้ให้มาว่ารูท2เป็นจำนวนตรรกยะ หรือรูท2เป็นจำนวนเต็ม ก็จะดูจากอันแรกก่อน รูท2เป็นจำนวนตรรกยะนี้เป็นจริงหรือเป็นเท็จ เนื่องจากว่ารูท2มันเป็นจำนวนที่ไม่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้ ดังนั้นรูท2จะไม่ใช่จำนวนตรรกยะ ข้อความนี้จึงไม่ถูกต้อง คราวนี้รูท2เป็นจำนวนเต็มไหม เนื่องจากรูท2มีค่าประมาณ 1.4141 ดังนั้นรูท2จะไม่ใช่จำนวนเต็ม ตัวนี้ก็ผิดเช่นกัน ผิดทั้งคู่เลย ดังนั้นตอบว่าประโยคนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จสำหรับตัวอย่างที่2ตัวนี้จะดูตรงที่ 2 เป็นจำนวนคู่ 2 เป็นจำนวนคู่จริงไหม ตัวนี้แน่นอนเป็นจริง หรือ 2 ยกกำลัง3เป็นจำนวนคี่ 2 ยกกำลัง3ตัวนี้มีค่าเท่ากับ 8 8 เป็นจำนวนคี่ไหม ไม่ ดังนั้นอันนี้เป็นเท็จ แต่เขาเชื่อมด้วยคำว่าหรือ แสดงว่าประพจน์นี้มีค่าความจริงเป็นจริง เพราะว่ากรณีนี้เป็นจริงแล้ว อีกกรณีหนึ่งไม่จำเป็นต้องดูก็ได้ ต่อไปจะดูคำว่าถ้าแล้ว อย่างเช่นครูจะบอกว่าถ้า2บวกด้วย3มันเท่ากับ3บวกด้วย2อันนี้นักเรียนคิดซิจริงไหม จริงถูกไหมคะ ดังนั้นเราก็จะเขียนต่อแล้ว เราก็เอา6มาคูณในด้านซ้ายมือ6คูณ2บวกด้วย3กับ6คูณด้านขวามือของเครื่องหมายเท่ากับ6คูณด้วย3บวกด้วย2ตรงนี้มีค่าเท่ากันไหม เท่ากัน แบบนี้ถ้า2บวกด้วย3เท่ากับ3บวกด้วย2แล้ว6เอามาคูณทั้งสองข้างมีค่าเท่ากัน ตัวนี้จะเป็นประโยคที่อันแรกเป็นจริงแล้ว อันที่2เป็นจริง ตัวนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นจริง หมายความว่าข้างหน้าเนี่ยถ้ามันเป็นจริงแล้ว จริงคือตัว t ข้างหลังต้องเป็นจริงเท่านั้น คำว่าถ้าแล้วจึงจะเป็นจริง หมายความว่าถ้าแล้วนี้มีกรณีที่ เป็นเท็จกรณีเดียว คือกรณีที่ถ้าข้างหน้าเป็นจริง ข้างหลังเป็นเท็จ ประพจน์ที่ได้จะมีค่าความจริงเป็นเท็จ เราจะใช้ p q ส่วนตัวนี้เป็น p แล้ว q สัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้ เวลาสร้างตารางค่าความจริง จำไว้เลยว่ามันจะเป็นเท็จแค่กรณีนี้เท่านั้น ส่วนกรณีอื่นๆเป็นจริงหมดเลย ไม่ว่าจะข้างหน้าเป็นจริง ข้างหลังเป็นจริง P เป็นจริง แล้ว Q จริง อันนี้ก็จริงแน่นอน ส่วนถ้า P เป็นเท็จ ประโยคแรกเป็นเท็จ ประโยคที่2เป็นเท็จ ไม่จำเป็นต้องตรวจข้างหลังเลย เราบอกได้ทันทีว่ามันจะเป็นจริงตลอด อันนี้แนวการจำก็คือให้มันสอดคล้องกัน คือถ้าอันแรกมันจริง อันหลังต้องจริงเท่านั้น มันถึงจะเป็นจริง นี่คือการจำในคำว่าถ้าแล้ว ส่วนคำว่าหรือเมื่อกี้ยังไม่ได้สรุปตาราง คำว่าหรือเป็นยังไง คำว่าหรือจะเป็นเท็จกรณีเดียวเท่านั้น คือกรณีที่มันเป็นเท็จทั้งคู่ หมายความว่ามันไม่มีอันไหนที่ใช้ได้เลย ถ้านักเรียนยังจำได้นะ ก็ P Q P หรือ Q ถ้านักเรียนต้องการรับรางวัล นักเรียนจะต้องเป็นนักเรียนที่เรียนดี หรือนักเรียนจะต้องช่วยกิจกรรมของโรงเรียนอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ทำสักอย่างไม่ได้รางวัล นั่นคือความหมายของคำว่าหรือ มันจะต้องมีอันใดอันหนึ่งเป็นจริง จำไว้ว่ามันจะเป็นเท็จแค่กรณีเดียว เวลาเราเขียนเราก็จะเขียนแบบนี้นะ เริ่มจากจริงก่อน FF ตัวนี้ก็จะได้กรณีนี้กรณีเดียวเท่านั้นที่เป็นเท็จ นอกนั้นจริงหมดเลย เพราะว่ามีอย่างใดอย่างหนึ่งถูกอยู่ แค่นั้น สำหรับหรือนะคะ ส่วนถ้าแล้วจะเป็นประมาณนี้ คราวนี้คำว่าถ้าแล้วเดี๋ยวดูตัวอย่างอีกสักนิดหนึ่ง ตัวอย่างแรกนะคะ ถ้า0เป็นจำนวนเต็ม 0 เป็นจำนวนลบ จริงไหม ประพจน์นี้เราก็จะมาเริ่มดูจากคำว่า0เป็นจำนวนเต็ม เนื่องจากว่า0เป็นจำนวนเต็มจริงๆ เราจึงจำเป็นต้องดูประโยคข้างหลัง แล้ว0เป็นจำนวนลบจริงไหม อันนี้ไม่จริง จากที่จริงแล้วไม่จริง จริงแล้วเท็จตัวนี้จะได้เป็นเท็จ ดังนั้นประพจน์นี้มีค่าความจริงเป็นเท็จ ต่อไปถ้า5เป็นจำนวนคี่เป็นจริงไหม ใช่ 5 เป็นจำนวนคี่ แล้ว 5 ยกกำลัง2เป็นจำนวนคี่จริงไหม 5 ยกกำลัง2มันคือ 5 คูณด้วย 5 มีค่าเท่ากับ 25 เป็นจำนวนคี่จริงๆ อันนี้เป็นจริง เนื่องจากอันแรกเป็นจริง อันที่2เป็นจริง ดังนั้นประพจน์นี้มีค่าความจริงเป็นจริง ในทางคณิตศาสตร์คำว่าประพจน์ตัวเชื่อมประพจน์ถ้าแล้วตัวนี้มีความสำคัญอย่างมาก เพราะว่านักเรียนจะเห็นบ่อยๆในทฤษฎีบท อย่างเช่นทฤษฎีบทที่เส้นตรง2เส้นตัดกัน ตัวนี้เราก็จะพิจารณามุมตรงข้าม ถ้าเส้นตรง2เส้นตัดกัน แล้วมุมที่อยู่ตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน เนี่ยเขาก็จะเชื่อมมาตรงอันนี้ โดยใช้คำว่าถ้าโดยการสมมติมาก่อน แล้วเราค่อยดูต่อ ถ้ามันเป็นจริงค่อยดูต่อ ต่อไปอย่างเช่นอีกทฤษฎีบทหนึ่ง ทฤษฎีบทของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ให้สามเหลี่ยม ABC เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ถ้าเขาจะใช้คำว่าถ้าเหมือนเดิม ถ้า ABC เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว หมายความว่า สามเหลี่ยมหน้าจั่วตามนิยามคือมีด้านเท่ากัน2ด้าน แล้วมุมที่ฐานมีขนาดเท่ากัน เราก็จะมาดูว่ามุมที่ฐานมันเท่ากันจริงไหม ทฤษฎีบทของสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็จะประมาณนี้ ซึ่งมันเท่ากัน ดังนั้นประพจน์นี้ก็จะเป็นจริงเหมือนกัน ทฤษฎีบทนี้เป็นจริง ทฤษฎีบทนี้ก็เป็นจริง คือเขาจะดูเงื่อนไขตั้งต้น แล้วก็จะมาดูผลลัพธ์ว่ามันจริงไหม ตรงนั้นแหละในการพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์ คราวนี้เราจะมาดูตัวเชื่อมตัวสุดท้าย คือตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อ ให้นักเรียนพิจารณาประโยคนี้เลย 2 คูณด้วย 3 บวกด้วย 2 มีค่าเท่ากับอะไร มีค่าเท่ากับ 2 คูณด้วย 5 นักเรียนลองทายซิว่าก็ต่อเมื่อจะใช้ว่าอะไรดี มันก็จะใช้ว่าก็ต่อเมื่อด้านในมันเท่ากัน นักเรียนเห็นไหมว่าข้างหน้ามันจะเป็นเลข 2 เท่ากัน ก็ต่อเมื่อดังนั้นตัวนี้ควรจะเป็น 3 บวกด้วย 2 เท่ากับ 5 ประโยคก็ต่อเมื่อตรงนี้จึงจะเป็นจริง ประพจน์ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นจริง อันนี้จะเป็นจริง แต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่า 3 บวกด้วย 2 เท่ากับ 4 ตัวนี้จะเป็นจริงไหม ก็ไม่ ถูกไหมคะ ดังนั้นคำว่าก็ต่อเมื่อจะเป็นจริงในกรณีเดียว คือกรณีที่มันเป็นค่าความจริง เป็นจริง 2 กรณีสิ ก็คือมันเป็นค่าความจริงเหมือนกันทั้งคู่ อย่างอันนี้ก็จะเป็นจริงทั้งคู่ จริงกับจริง แล้วทีนี้มันมีอีกกรณีหนึ่งเป็นเท็จกับเท็จ ก็จะมีค่าความจริงเป็นจริงเช่นกัน เดี๋ยวดูตัวอย่างกันเลย สมมุติจะเป็นตัวอย่างตัวนี้ 2 คูณด้วย 3 บวกด้วย 2 เท่ากับ 3 คูณด้วย 5 แน่นอนว่ามันไม่ใช่ เพราะว่าอันแรกคือ 2 คูณด้วย 5 อันที่ 2 คือ 3 คูณด้วย 5 ไม่มีทางเท่ากัน ดังนั้นอันแรกจะเป็นเท็จ อันที่ 2 3 เท่ากับ 5 จริงไหม ไม่จริง อันนี้ก็จะเป็นเท็จเหมือนกัน อันนี้มีค่าความจริงเป็นจริง คำว่าทำไมเท็จและเท็จก็ต่อเมื่อเท็จได้เป็นค่าความจริงเป็นจริง ก็เพราะว่ามันก็เหมือนกรณีถ้าแล้วเนี่ย ถ้าข้างหน้าเป็นจริง ข้างหลังจะต้องเป็นจริงเท่านั้นจึงจะเป็นจริง หมายความว่า จริงแล้วต้องจริงเท่านั้น แสดงว่าเป็นเท็จกรณีเดียวคือจริงแล้วเท็จ แต่ว่าคำว่าก็ต่อเมื่อมันคือการเชื่อมทั้งสองอัน คือเชื่อมประพจน์ P ก็ต่อเมื่อ Q อย่างนี้มันแยกออกมาได้2อย่างคือ P แล้ว Q กับ Q แล้ว P ดังนั้นเวลาที่นักเรียนจะต้องพิจารณาค่าความจริง นักเรียนจะต้องพิจารณาทั้ง2แบบ ก็คือ P แล้ว Q Q แล้ว P ถ้าเกิดว่า P ของนักเรียนมีค่าความจริงเป็นจริง ตัวนี้ Q นักเรียนต้องเป็นจริงเท่านั้น ถ้าเกิดว่า Q เป็น ถ้าเกิด Q เป็นเท็จอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นเท็จทันทีและเราก็จะสรุปตัวนี้ได้ว่ามันเป็นเท็จ แต่ถ้าเกิดว่า P เป็นเท็จ Q เป็นจริง อันนี้นักเรียนก็จะต้องมาดูในกรณีนี้ด้วยเช่นกัน คือกรณี Q แล้ว P เนื่องจากว่า Q เราเป็นจริง P เราเป็นเท็จ ตัวนี้มันจะได้จริงแล้วเท็จมันได้เท็จ มันก็จะทำให้ตัวนี้เป็นเท็จ เราจะต้องดูทั้งสองอย่าง ดังนั้นค่าความจริงที่ทำให้มันเป็นจริงได้มีกรณีเดียวคือต้องเป็นเหมือนกันเท่านั้น เพราะว่าถ้ามันต่างกันเนี่ย เวลาเราสลับมันจะต้องมีอันใดอันหนึ่งที่เป็นเท็จ มันก็จะเป็นเท็จ ดูตัวอย่างนี้กันเลยนะคะ ตัวอย่างนี้ 7 หารด้วย 2 ลงตัวก็ต่อเมื่อ 7 เป็นจำนวนคู่ 7 หารด้วย 2 ลงตัวก็ต่อเมื่อ 7 เป็นจำนวนคู่ ประโยคนี้ถ้านักเรียนคิดในใจนักเรียนจะคิดออกทันทีว่าประโยคนี้เป็นจริง เพราะว่าอะไร ถ้าเกิดว่ามันหารด้วย 2 ลงตัว มันก็ควรจะเป็นจำนวนคู่ถูกไหม เพราะว่าจำนวนคู่ทุกจำนวนคือจำนวนที่ 2 หารลงตัว ถ้านักเรียนมาพิจารณาแบบเมื่อกี้ก็จะพิจารณาโดยก็ต่อเมื่อตัวนี้เป็นตัวเชื่อม เราก็จะมาดูประพจน์ ฝั่งด้านซ้ายมือ 7 หารด้วย 2 ลงตัวนี้จริงไหม ไม่จริงก็เป็นเท็จ 7 เป็นจำนวนคู่จริงไหม ไม่จริงก็เป็นเท็จ ดังนั้น f ก็ต่อเมื่อ f มีค่าความจริงเป็น จริง อันนี้คือแบบตรรกศาสตร์เนาะ เขียนค่าความจริงออกมา แต่ถ้านักเรียนอ่านปุ๊บ นักเรียนก็คิดในใจเลยว่ามันจริงไหม นั่นแหละ ซึ่งมันก็จริงอะ7หารด้วย2ลงตัวก็ต่อเมื่อ7เป็นจำนวนคู่ ในเมื่อมันไม่ใช่จำนวนคู่มันก็หารด้วย2ไม่ลงตัว นี่คือการคิด คราวนี้ดูตัวอย่างนี้ 2 ยกกำลัง2เท่ากับลบ2ยกกำลัง2ก็ต่อเมื่อ2เท่ากับลบ2อันนี้จริงไหม เหมือนทำแม่งทำแม่งตรงที่2เท่ากับลบ2ถูกไหมคะ คือด้านนี้จริงแน่นอน 2 ยกกำลัง2มีค่าเท่ากับ4ลบ2ยกกำลัง2มีค่าเท่ากับ4เช่นกัน ยกกำลังเป็นจำนวนคู่ได้บวก อันนี้จริงละ แต่ทำไมมาตรงนี้ปุ๊บไม่จริง 2 เท่ากับลบ2มันไม่จริง ก็ต่อเมื่อ2เท่ากับลบ2เอ๊ะไม่จริง แสดงว่ามันไม่ควรจะไปด้วยกัน มันก็ทำให้ประพจน์นี้มีค่าความจริงเป็นเท็จ ถ้านักเรียนจะแยกกรณีคิด มันก็จะเป็น2ยกกำลัง2เท่ากับลบ2ยกกำลัง2แล้ว2เท่ากับลบ2ตัวนี้จะเป็นจริงแล้วเท็จ จริงแล้วมันต้องจริงเท่านั้น ถ้าจริงแล้วเท็จมันจะทำให้ ประพจน์นี้มีค่าความจริงเป็นเท็จ ซึ่งประพจน์ที่เขียนออกมาตัวนี้เป็นประพจน์ย่อยของก็ต่อเมื่อ ถ้าแล้วเป็นย่อยของก็ต่อเมื่อ ก็คืออันนี้ขาไป อีกขาหนึ่งเป็นขากลับ ในเมื่อขาไปตัวนี้ผิดแล้ว ขากลับไม่จำเป็นต้องดูมันผิดแน่นอน มีอันใดอันหนึงผิดแล้ว อีกอันทั้งหมดนี่ก็ผิดเหมือนกับของเน่านั่นแหละ เน่าไปนิดเดียวก็เน่าหมด คราวนี้คำว่าก็ต่อเมื่อนี้จะพบเห็นในนิยามทางคณิตศาสตร์บ่อยๆ อย่างเช่นนิยามของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นิยามเขาจะบอกว่า รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว คือรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากันสองด้าน รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วคือรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากันสองด้าน นี่คือนิยาม ดังนั้นเวลาที่เราใช้นิยามตัวนี้เราจะใช้ก็ต่อเมื่อ โดยใช้แบบนี้ ให้สามเหลี่ยมหน้าจั่วตัวนี้เป็นสามเหลี่ยม ABC อันนี้คือเราจะใช้นิยามแล้ว เราจะบอกว่า ABC เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็ต่อเมื่อ ABC มีด้านเท่ากัน 2 ด้าน นั่นแหละคือการใช้คำว่าก็ต่อเมื่อ เอามาจากนิยามปุ๊บก็จะมาเป็นคำว่าก็ต่อเมื่อได้